นี่แอบด้วยเบรกหน่อย เบรกหน่อยโอ้ เบรกหน่อยโอ้เฮ้ย โอ้จะเหยียบเลยเหยียบพ่อเลยนะ โอ้ เอฟ ซี ข้อหาทำโทษ ขับรถจะเหยียบพ่อ ไปกวาดขยะลงจากรถเลย
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับพบกับเราในช่องพลายทองคำวันนี้เราจะไปไหนกันครับกระปอม
ไม่บอก
ฮะไม่บอก โอ้มีไม่บอกด้วยแล้วจะรู้ไหมไม่บอกนะ
ไปดูเอาค่ะ
ไปดูเอาเองโอ้โหสุดยอดทุกวันนี้มีลีลา มีมีลีลามีมาดนะครับบอกให้ไปดูเอง
ไอ้ด้า
เดี๋ยวถามหน่อยวันนี้ไหนไหน
ไหนอะไร
ไอพ่อไปค้นกระเป๋าแล้วทำไมติ๊บที่ที่บอกว่าฝากไว้หน่อยฝากไว้หน่อยหายหมดเลยมันไปอยู่ที่ไหนหมด
นี่ไง
ฮะอะไรนะ
อยู่นี่ไง
ทำอะไร
แบ่งกันคนละครึ่งแล้ว
ฮะ
แบ่งกันคนละครึ่งแล้ว
แบ่งกันคนละครึ่ง ไม่สงสารคนทำงานบ้าง เห็นแต่นั่งอยู่ถือร่มอยู่เอาไปแบ่งกันเฉยนี่นะ ปัดโธ นี่ก็บอกว่าฝากไว้ก่อน <laughs> ฝากไว้ก่อนนะเปิดดูกระเป๋าไม่มีอะไรเลย เอฟ ซี ไปถามบอกว่าแบ่งกันเรียบร้อย ได้คนละเท่าไหร่
ลูกปอมเป็นคนนับ
สี่พัน
สี่ร้อย
โอ้ ว่าสี่พันตกใจหมดเลยว่าไปเอามาจากไหนเยอะแยะ
อืม
ฮะ ค่าแรงค่าแรงทำอะไรไม่เห็นทำอะไรเลย น้ำก็ต้องต้องเรียกเอาถึงจะได้กินนะ เอฟ ซี บอกว่าค่าแรงโอ้ยตายแล้ว นะ เอาเดี๋ยวเราไปดูครับ เอฟ ซี วันนี้จะให้กระปอมเอาพี่พันล้าน เข้าอู่นะครับเข้าอู่ล้างนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะไม่บอกนะครับว่าทำยังไง ให้คิดเองถอยออกเองด้วยวันนี้
เสามันจะอยู่ไหมข้างหลังฝั่งนู้นอ่ะ
ฮะ
เสามันจะอยู่ไหมข้างหลังฝั่งนู้น
ก็ดูเอาเองสิ ไม่รู้แล้วอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ไปดูไปติดตามดูว่า เสาจะอยู่หรือเสาจะไปในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูครับไป โอ้วันนี้ให้กำลังใจเดี๋ยววันคราวต่อไปจะเป็นคนนี้นะ
ไป
เอฟ ซี มาลุ้นคนนี้อีกรอบหนึ่ง อยากให้ดูคนนี้ก่อน <coughs> นู่นดาวเรือง
เอาฟ้าเดินเลย กลางกลางที่นอนเลย
มองดูเสาดีๆนะว่าตรงหรือยัง โอ้โหดูครับ
แล้วพ่อขี่เบียดมาเสานี้ทำไมล่ะ
มันก็อยู่ตรงกลางแล้วไง มั่นใจไหมนี่มั่นใจไหมครับ
ไม่
ไม่ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวดูครับ เอฟ ซี ไปแล้ว เอาไม่เอาก็ นั่งอยู่บนนั้นแหละทั้งคืน <laughs> โอ้โหเอาแล้ว เอฟ ซี พอเครื่องยนต์ดังขึ้นนี่หัวใจผมจนเต้นแรงขึ้นเลยนะ <laughs> หัวใจผมเต้นแรงขึ้นเลยนะ เอฟ ซี ดู เอา จำได้ยังเกียร์ถอยไปตรงไหน โอเคโอเคครับโอเค เอาดูกระจกดีไปดูไปดูรถข้างหลังให้หน่อย ตัวนั้นมันไม่เกี่ยวดูตัวข้างบน อย่าไปโทษกระจกอย่าไปโทษกระจกดู เอา ไม่ต้องเล่นพวงมาลัยนะตรงๆไปเลยผ่านเฉลียว อย่าลืมเบรกมือเอาลงด้วยโอ้มันไม่ใช่ยากขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวขามจะหลุดจากคาร์ดรถมันจะกระโดดไปนะ เบรกมือลงยัง เอาไป ค่อยๆนะครับ ที่เอาแล้ว มันไม่ใช่ อ่ะไปแล้ว เอฟ ซี ไม่ต้องเหยียบคันเร่งแรง ไปแล้วครับ โอ้โห ระวังกระจกระวังกระจก เดี๋ยวรถมา รถมา โอ้โหไปเลย หักหักหัก หักว่ะหักพวงมาลัยว่ะ เออ โอ้โหวันนี้ดูเหมือนเซียนมากเลยดูมีจังหวะด้วยโอ้โห เอฟ ซี โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูครับโอ้โหวันนี้มั่นใจมากเลย พี่บ่าวนี่ออกไป เอาเอาเอา น่าโอ้ยเสียชื่อมาเลยอุตส่าห์บอกว่าวันนี้เหมือนเซียนมากเลยทำแบบมั่นใจมาก เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดตรงนั้นแหละ อืมไป เดี๋ยวด้วยบ่าวนี่ไก่ด้ามอยู่ข้างล่างเหยียบเบรกไว้ เหยียบเบรก บ่าวนี่ไอ้ด้าไป เอา
ปวดขาแล้วปวดตีนหมดเลย
เอาแล้วมึงไปเหยียบคาดไว้ทำไม
ไม่หมายถึงเวลานี่น่ะ ใส่เกียร์สองวะ
เกียร์สองนั่นแหละข้างบนข้างล่างมึงเกียร์สามเจ้านายดันไปตึงมือไม่ต้องให้สุดแล้วก็ขึ้นบนเออ เออ มันไม่น่าวันนั้นกูถึงวิ่งตาม ไปแล้ว โอ้ ไปอย่างเร็วมากเลย ระวังทางโค้งเด้อ โอ้มีแอบ มีแอบด้วยเบรกหน่อย เบรกหน่อยโอ้ เบรกหน่อยโอ้เฮ้ย โอ้จะเหยียบเลยเหยียบพ่อเลยนะ โอ้ เอฟ ซี เอาไว้ก็ปลอมไปแรงมากเลย โอ้โห หัวใจแทบวายเลยเมื่อกี้ จะเหยียบเอาพ่อ โอ้โห เหนื่อยมาก เหนื่อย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  โอ้ ลงมาสบาย เหนื่อยอ่ะ
อะไร
อ่ะโค้งเมื่อกี้บอกให้เหยียบเบรกเหยียบเบรกหน่อยทำไมไม่เหยียบหน่อย
เหยียบแล้ว
จะเหยียบพ่อรู้จักไหม โอ้กระโดดลงข้างทางเลยรู้จักเปล่าเนี่ย โอ้โห
เหยียบแล้วนี่ล่ะ
ร้ายนะร้ายนะเนี่ย เกือบแล้ว ดีนะพ่อกระโดดหลบทันไม่งั้นนะ แบนแต่แต่อยู่กลางลาดยางเลย เอฟ ซี ไม่น่าเลยกระปอม ดูดูดูพนักงาน
มาดิ
โอ้แล้วทำไมไม่ไปกลับรถมาเลย
พ่อไม่ไปกลับล่ะ
ฮะ
พ่อไม่ไปกลับ
ก็กลับเองดิกลับได้ไหมนี่ โอ้โหทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อุตส่าห์เชื่อใจนะว่า วันนี้ดูเหมือนเซียนมาก โอ้ถามคนนี้ดูเป็นยังไงวันนี้ โอ้
ลุ้นลุ้น
เกือบเหยียบพ่อแล้วทางโค้งนะ
ทาง ทางโค้งนี่ไม่เห็นเบรกเลย
เออ พ่อกระโดดหลบเข้ากอหญ้าตรงนั้นนะเมื่อกี้นะ
หนักกว่าวันนั้นอีก
วันนั้นหากบอกว่าเวลาโค้งเราต้องค่อยๆเหยียบเบรกค่อยๆมาไม่ใช่ปล่อยมาเต็มที่
เนาะเกือบรถสวนมานั่นเลย
เอ อโอ้โหสุดยอดข้อหาทำโทษ ขับรถจะเหยียบพ่อ ไปกวาดขยะลงจากรถเลย
ไปพ่อเลยไปกวาดเลย
ดูทำหน้า
นึกไม่ได้จะเหยียบพ่อ
เอาไม่จะเหยียบแล้วพ่อจะกระโดดเข้าป่าได้ไง
ไม่รู้พ่อแล้ว
โอ้พ่อก็กลัวตายเหมือนกันนะ บอกว่าไม่ทางโค้งไม่ต้องเหยียบคันเร่งปล่อยปล่อยแล้ว
ไหนสอดไปนี่เหรอ
กวาดลงตรงนั้นกวาดลงตรงนู้นตรงนี้กวาดมาทางนี้เลย โอ้โดนแล้ว เอฟ ซี เห็นไหม ข้อหา ต้องทำโทษหน่อยครับ บอกไม่เชื่อฟัง อาจารย์มันก็ต้องโดนทำโทษอย่างนี้แหละครับ อุตส่าห์ ยอนะวันนี้ว่าโอ้โหวันนี้กระปอมมาดเหมือนเซียนมากเลย ตอนถอยรถออกไปนะ แต่พอตอนขับแล้ว ตรงนั้นกวาดลงช่องตรงนั้นเลย โอ้ เราไม่ได้ล้างตั้งแต่วันที่ไปแห่งานที่ อำเภอ ทุมรัฐแล้วนะครับ ใช่ไหม อำเภออำเภออะไรนะ
สวัสดีบุรี
เออทวัดบุรี <laughs>
อะไรนะ เอาเลยนะ
ขอโทษครับ เอฟ ซี อำเภอทวัดบุรี <laughs> มันก็รัดรัดเหมือนกันเนาะมันก็เลยนึกว่าอันเดียวกันเนาะ นี่ก็เลยจัดการหน่อยครับ เอฟ ซี ล้างพิพันธ์ล้างของเราพุหมดแล้ว นะเครื่องของเราก็อย่างว่าแหละ เอฟ ซี เริ่มไปทางเขาหนักแล้ว เหยียบจังหวะบางจังหวะมันเป็นอะไรไม่รู้นะ เอฟ ซี บางทีเหยียบไป มันเหมือนน้ำมันไม่ลงอ่ะยังไม่ได้ไปเช็คเลย นานๆจะเป็นทีหนึ่ง แต่ไปเช็คก็กลัวมันมันแพงมันเยอะ คะแนนก็ทำบ้านหมดแล้วทีนี้มันไม่มีนะ ผสมผสมก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่พันล้านรอก่อนบอกให้ถูก หวยก็ไม่ไม่บอกนี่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 สองเจ็ดสองนี่สองเจ็ดเจ็ดแล้วทำไมไม่เอาไปให้พ่อนอนฝันหน่อยนี่ ให้นอนหลับอยู่เฉยๆได้ยังไง โอ้โห อ่ะ ตอนนี้ก็สองสาวของเราก็โดนทำโทษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รถจะเหยียบพ่อก็ต้องทำโทษแบบนี้ เสร็จแล้ว นะครับ เอฟ ซี การโดนทำโทษ ขับรถไปดูพ่ออย่างนี้เลย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวคิวต่อไปคนเสื้อขาวนี่เป็นยังไงถามดูดิ มีความมั่นใจแค่ไหนนี่ โอ้แต่ละคนมีแต่ไม่มีใครมั่นใจเลยทำไมเป็นอย่างนั้น ตอนพ่อหัดไม่มีใครสอนอย่างนี้นะ ตะเมาบอกบอกแล้วก็ตะเมาลงไปนั่งดูพ่อเหยียบไปคนเดียวเลย แต่ประเดิมครั้งแรกเลย ไปตรงหน้าบ้านตะเมาเลยชนไฟท้ายเขาแตกเลย
พ่อแยกกับนายอีก
เอาก็พ่อออกทางใหญ่เลยเด้ไม่ได้ขับอย่างนี้เด้ ออกอ้อมไปบ้านทะม่วงมาสี่แยกบ้านทะม่วงกลับบ้านเราไปเจอตรงนั้นเจอรถปิกอัพมาเบียดกันเฉยๆเลย อ่ะฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ควานสาวของเราทั้งสองคนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม ฝากสองสาวนี้ไว้ด้วยครับ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ